ธรรมชาติธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะ ดอกบัวก็สวยงามมากๆเลยนะคะพอมีบ้างนะคะ ดอกตูมนะคะ มุมนี้เห็นประมาณสี่ดอกนะคะค่ะ แล้วฝั่งนี้ก็จะมีแต่ใบนะคะมีแต่ใบของเขานะคะ ดอกไม่มีมุมนี้นะคะแล้วก็จะเป็นใกล้ๆถึงจะมีดอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวยละมุนตาจริงๆมีดอกตูมนะคะ นี่ดูสิคะ ถึงแม้ว่าน้ำจะน้อย แต่เขาก็ยังเกิดนะคะชูช่อสวยงามมากๆ บัวหลวงหรือบัวโป่งสีชมพู
บานเป็นคลองเล็กๆนะคะ แต่ว่ามีดอกบัวขึ้นเกือบตลอดทั้งปี เพียงแต่ว่าจะออกเยอะออกมากออกน้อยนะคะ ของเล็กจริงๆค่ะ สวยงามมากๆบานเป็นคลองเล็กๆนะคะ แต่ว่ามีดอกบัวขึ้นเกือบตลอดทั้งปี เพียงแต่ว่าจะออกเยอะออกมากออกน้อยนะคะ ของเล็กจริงๆค่ะ สวยงามมากๆ
สวยมากๆ สวยมากๆเลยนะคะ ทุกๆคน อยากจะให้เห็นนะคะ อยากจะให้เห็นธรรมชาติของดอกบัว ดอกบัวที่อยู่ตรงนี้นะคะ สวยงดงามมากๆ
อากาศยามเย็นของสระบัวมาให้ชมนะคะ ทุกๆคน เห็นแล้วก็
คลองหนองน้ำที่มีดอกบัวนะคะ ก็เป็นทางผ่านบ้านนิชาเช่นเคยนะคะ ก็พามาชมตรงนี้นะคะ มาชมดอกบัวมามองมุมใกล้ๆ
เพราะว่ามีตมนะคะ เห็นไหมคะ ดอกสวยไหม ดอกสวย
นี่เป็นดอกบัวดอกบัวที่เกิดอยู่ตรงบริเวณริม คลองนะคะ คลองที่นิชาผ่านไปผ่านมานะคะ
นี่แล้วก็สวยงามชูช่อสวยงามมากๆเลยค่ะ ดอกบัวค่ะ สีสวยพาสเทลชมพูค่ะ สีชมพูสวยงามพาสเทลนะคะ ชูว่ามีตมนะคะ เห็นไหมคะ ดอกสวยไหม ดอกสวย
นี่เป็นดอกบัวดอกบัวที่เกิดอยู่ตรงบริเวณริม คลองนะคะ คลองที่นิชาผ่านไปผ่านมานะคะที่
สดชื่นสบายตาสบายใจนะคะ วันนี้ก็มานั่งอยู่ข้างๆอ่ะคลองบัวนะคะ มีน้ำอยู่บ้างแต่ไม่ลึกนะคะ แต่ก็ไม่กล้าลงไปไกลกว่านี้เพราะ
ค่ะ แล้วฝั่งนี้ก็จะมีแต่ใบนะคะ มีแต่ใบของเขานะคะ ดอกไม่มีมุมนี้นะคะ แล้วก็จะเป็นใกล้ๆถึงจะมีดอกอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวยละมุนตาจริงๆ เข้ามากวนตรงน้ำบริเวณนี้ เขาก็จะไม่เจริญเติบโตนะคะ แต่วันนี้สวยงามมากๆค่ะ ดอกใหญ่แต่ยังไม่มีดอกที่บานมากนะคะ มีบานเท่านี้นะคะ สวยมากๆ สวยมากๆเลยนะคะ ทุกๆคน อยากจะให้เห็นนะคะ อยากจะให้เห็นธรรมชาติของดอกบัว ดอกบัวที่อยู่ตรงนี้นะคะ สวยงดงามมากๆ
นิชาชอบดอกบัวช่อนี้มากๆเลยนะคะ เขาสวยงามแล้วก็ดอกใหญ่ดอก
มีบ้างนะคะ ก็จะเห็นพอประมาณนะคะ ทุกๆคนนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะนะคะ ยามเย็นๆนะคะ พามาถ่ายมาชมดอกบัวค่ะ ดอกบัวสวยๆนะคะ
ชมดอกบัวนะคะ ยามเย็นๆค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นตอนเย็นที่นิชาพามานะคะ เห็นไหมคะ ดอกใหญ่แล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ
ค่ะ แล้วฝั่งนี้ก็จะมีแต่ใบนะคะมีแต่ใบของเขานะคะดอกไม่มีมุมนี้นะคะเราก็จะบินใกล้ๆถึงจะมีดอกอีกครั้งหนึ่งนะคะสวยละมุนตาจริงๆมีบ้างนะคะก็จะเห็นพอประมาณนะคะ ทุกๆคนนะคะเห็นไหมคะนี่ค่ะนะคะยามเย็นๆนะคะพามาถ่ายมาชมดอกบัวค่ะดอกบัวสวยๆนะคะ
โตมากๆเห็นไหมคะทุกๆคนดอกงามแล้วก็สวยมากๆดอกบัวหลวงดอกบัวโป้งไม่ค่อยเห็นบ่อยนะคะแต่บ้านนิชาก็จะมีทางผ่านที่นิชากลับนะคะเห็นไหมคะแดดก็อ่อนๆนะคะบรรยากาศก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะแต่ก็ชมดอกบัวสีชมพูสวยงามมากๆนะคะเอาบรรยากาศ
คลองหนองน้ำที่มีดอกบัวนะคะก็เป็นทางผ่านบ้านนิชาเช่นเคยนะคะ ก็พามาชมตรงนี้นะคะมาชมดอกบัวมามองมุมใกล้ๆ
ชมดอกบัวนะคะยามเย็นๆค่ะเห็นไหมคะเห็นไหมคะอันนี้เป็นตอนเย็นที่นิชาพามานะคะเห็นไหมคะดอกใหญ่แล้วก็สวยงามมากๆเลยค่ะ
สวยงามมากๆสวยงามตามแบบฉบับของเขานะคะธรรมชาติยามเย็น
ดอกบัวสวยๆมาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้วดอกบัวกำลังงามๆเลยนะคะที่คลองสระบัวที่เดิมที่นิชาเคยพาไปถึงแม้ว่าจะมีไม่เยอะแต่ก็มากเลยนะคะ มานั่งอยู่ตรงริมคลองสระบัวนี่นะคะก็เพื่อที่จะเอาบรรยากาศรอบๆคลองบัวดอกบัวแล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ในตอนเย็นๆ
สวยงามเนาะค่ะสวยงามนี่คือเหมือนบัวหลวงบัวโป้งนะคะนี่คือสวนของเขานะคะเป็นสวนเล็กๆค่ะคลองน้ำเล็กๆนะคะงดงามมากๆ
อากาศยามเย็นของสระบัวมาให้ชมนะคะทุกๆคนเห็นแล้วก็ ดอกบัวสวยๆมาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้วดอกบัวกำลังงามๆเลยนะคะที่คลองสระบัวที่เดิมที่นิชาเคยพาไปถึงแม้ว่าจะมีไม่เยอะแต่ก็
งามมากๆนี่ก็เป็นดอกที่ตูมนะคะดอกที่ตูมก็กำลังเกิดนะคะตรงนี้นะคะก็เกิดพอสมควรนะคะแต่ว่าไม่เยอะเพราะว่าตอนนี้เป็นฤดูที่น้ำลงนะคะก็จะมีสบายตาสบายใจนะคะ ใบดอกบัวใบใหญ่มากๆแล้วก็
บานเป็นคลองเล็กๆนะคะแต่ว่ามีดอกบัวขึ้นเกือบตลอดทั้งปีเพียงแต่ว่าจะออกเยอะออกมากออกน้อยนะคะของเล็กจริงๆค่ะสวยงามมากๆ
มีดอกตูมนะคะ นี่ดูสิคะถึงแม้ว่าน้ำจะน้อยแต่เขาก็ยังเกิดนะคะชูช่อสวยงามมากๆบัวหลวงหรือบัวโป้งสีชมพูค่ะใบของเขาก็สวยงามต้องแดดยามเย็นๆนะคะดิชาก็พามาชมตอนเย็นนี่นะคะก็เกิดเป็นประจำแต่ตอนนี้น้ำน้อยนะคะดอกบัวก็เลยค่อนข้างที่จะเกิดน้อยแต่เกิดออกมาแล้วก็ดอกใหญ่นะคะอาจจะไม่เยอะนะคะนี่
สดชื่นสบายตาสบายใจนะคะวันนี้ก็มานั่งอยู่ข้างๆอ่ะคลองบัวนะคะมีน้ำอยู่บ้างแต่ไม่ลึกนะคะแต่ก็ไม่กล้าลงไปไกลกว่านี้เพราะ
เข้ามากวนตรงน้ำบริเวณนี้เขาก็จะไม่เจริญเติบโตนะคะแต่วันนี้สวยงามมากๆค่ะ ดอกใหญ่แต่ยังไม่มีดอกที่บานมากนะคะ มีบานเท่านี้นะคะมากนะคะ แล้วก็ถ้าเราเอามามองดูไกลๆก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ค่อนข้างงามนะคะบ้างนะคะ ก็จะเห็นพอประมาณนะคะ ทุกๆคนนะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะนะคะยามเย็นๆนะคะพามาถ่ายมาชมดอกบัวค่ะ ดอกบัวสวยๆนะคะ เข้ามากวนตรงน้ำบริเวณนี้ เขาก็จะไม่เจริญเติบโตนะคะ แต่วันนี้สวยงามมากๆค่ะ ดอกใหญ่แต่ยังไม่มีดอกที่บานมากนะคะ มีบานเท่านี้นะคะ
นี่แล้วก็สวยงามชูช่อสวยงามมากๆเลยค่ะ ดอกบัวค่ะ สีสวยพาสเทลชมพูค่ะ สีชมพูสวยงามพาสเทลนะคะชู
คลองหนองน้ำที่มีดอกบัวนะคะ ก็เป็นทางผ่านบ้านนิชาเช่นเคยนะคะ ก็พามาชมตรงนี้นะคะ มาชมดอกบัวมามองมุมใกล้ๆ
นี่แล้วก็สวยงามชูช่อสวยงามมากๆเลยค่ะ ดอกบัวค่ะ สีสวยพาสเทลชมพูค่ะ สีชมพูสวยงามพาสเทลนะคะชู
มีดอกตูมนะคะ นี่ดูสิคะ ถึงแม้ว่าน้ำจะน้อย แต่เขาก็ยังเกิดนะคะ ชูช่อสวยงามมากๆ บัวหลวงหรือบัวโป่งสีชมพูงามมากๆ นี่ก็เป็นดอกที่ตูมนะคะ ดอกที่ตูมก็กำลังเกิดนะคะ ตรงนี้นะคะก็เกิดพอสมควรนะคะ แต่ว่าไม่เยอะเพราะว่าตอนนี้เป็นฤดูที่น้ำลงนะคะ ก็จะมี
ดอกบัวสวยๆมาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้ว ดอกบัวกำลังงามๆเลยนะคะ ที่คลองสระบัวที่เดิมที่นิชาเคยพาไป ถึงแม้ว่าจะมีไม่เยอะแต่ก็
เข้ามากวนตรงน้ำบริเวณนี้ เขาก็จะไม่เจริญเติบโตนะคะ แต่วันนี้สวยงามมากๆค่ะ ดอกใหญ่แต่ยังไม่มีดอกที่บานมากนะคะ มีบานเท่านี้นะคะ สวยมากๆ สวยมากๆเลยนะคะ ทุกๆคน อยากจะให้เห็นนะคะ อยากจะให้เห็นธรรมชาติของดอกบัว ดอกบัวที่อยู่ตรงนี้นะคะ สวยงดงามมากๆ ธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะ ดอกบัวก็สวยงามมากๆเลยนะคะ พอมีบ้างนะคะ ดอกตูมนะคะ มุมนี้เห็นประมาณสี่ดอกนะคะ เข้ามากวนตรงน้ำบริเวณนี้ เขาก็จะไม่เจริญเติบโตนะคะ แต่วันนี้สวยงามมากๆค่ะ ดอกใหญ่แต่ยังไม่มีดอกที่บานมากนะคะ มีบานเท่านี้นะคะ ค่ะ ใบของเขาก็สวยงาม ต้องแดดยามเย็นๆนะคะ ดิชาก็พามาชมตอนเย็น
ดอกบัวสวยๆมาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้ว ดอกบัวกำลังงามๆเลยนะคะ ที่คลองสระบัวที่เดิมที่นิชาเคยพาไป ถึงแม้ว่าจะมีไม่เยอะแต่ก็นิชาชอบดอกบัวช่อนี้มากๆเลยนะคะ เขาสวยงามแล้วก็ดอกใหญ่ดอก
มากนะคะ แล้วก็ถ้าเราเอามามองดูไกลๆก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่ค่อนข้างงามนะคะ ธรรมชาติ ธรรมชาติสร้างสรรค์นะคะ ดอกบัวก็สวยงามมากๆเลยนะคะ พอมีบ้างนะคะ ดอกตูมนะคะ มุมนี้เห็นประมาณสี่ดอกนะคะ
มากเลยนะคะ มานั่งอยู่ตรงริมคลองสระบัวนี่นะคะ ก็เพื่อที่จะเอาบรรยากาศรอบๆคลองบัว ดอกบัว แล้วก็ชมวิวทิวทัศน์ในตอนเย็นๆ
มีเสียงนกเสียงกา แล้วก็ได้ยินเสียงของ แมลงต่างๆมากมายนะคะ เห็นไหมคะ สวยงามไหมคะ นี่คือธรรมชาติข้างคลอง หนองน้ำที่มีดอกบัวนะคะ ก็เป็นทางผ่านบ้านนิชาเช่นเคยนะคะ ก็พามาชมตรงนี้นะคะ มาชมดอกบัวมามองมุมใกล้ๆ มีเสียงนกเสียงกา แล้วก็ได้ยินเสียงของ แมลงต่างๆมากมายนะคะเห็นไหมคะ สวยงามไหมคะนี่คือธรรมชาติค่ะมีเสียงนกเสียงกา แล้วก็ได้ยินเสียงของ แมลงต่างๆมากมายนะคะเห็นไหมคะ สวยงามไหมคะนี่คือธรรมชาติค่ะ
เพราะว่ามีตมนะคะเห็นไหมคะดอกสวยไหมดอกสวย
นี่เป็นดอกบัวดอกบัวที่เกิดอยู่ตรงบริเวณริม คลองนะคะคลองที่นิชาผ่านไปผ่านมานะคะที่สวยมากๆสวยมากๆเลยนะคะทุกๆคน อยากจะให้เห็นนะคะอยากจะให้เห็นธรรมชาติของดอกบัวดอกบัวที่อยู่ตรงนี้นะคะสวยงดงามมากๆสวยงามมากๆสวยงามตามแบบฉบับของเขานะคะธรรมชาติยามเย็น
โตมากๆเห็นไหมคะทุกๆคนดอกงามแล้วก็สวยมากๆดอกบัวหลวงดอกบัวโป้งไม่ค่อยเห็นบ่อยนะคะแต่บ้านนิชาก็จะมีทางผ่านที่นิชากลับ
นี่นะคะก็เกิดเป็นประจำแต่ตอนนี้น้ำน้อยนะคะดอกบัวก็เลยค่อนข้างที่จะเกิดน้อยแต่เกิดออกมาแล้วก็ดอกใหญ่นะคะอาจจะไม่เยอะนะคะนี่คลองหนองน้ำที่มีดอกบัวนะคะก็เป็นทางผ่านบ้านนิชาอีกเช่นเคยนะคะ ก็พามาชมตรงนี้นะคะมาชมดอกบัวมามองมุมใก